สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีจากการที่อ่านนิยายแล้วก็ดูวิดีโอจาก YouTube นะครับแล้วก็ในส่วนของของคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะมาแจกอั่งเปาตามที่สัญญาไว้นะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถลงได้ทันตามเวลาหรือเปล่าเพราะว่าผมจะอัดอัปโหลดนะคลิปในส่วนของมือถือนะปกติอัปโหลดผ่านคอมพิวเตอร์แต่ว่าตอนนี้นะครับเน็ตล่มเนาะก็เลยไม่แน่ใจว่าจะสามารถที่จะ เล่นได้หรือเปล่านะในส่วนจะสามารถทันหรือเปล่าในส่วนของการอัปโหลดตอนเวลาสามทุ่มสิบนาทีนะผมนะตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะผมนะผ่าน iPhone ทุกคนนี้ทุกคนนะผ่านเน็ตโทรศัพท์นะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รับอั่งเปากันนะครับโอเคทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะทำการอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชัน ที่มีชื่อว่าอ่า Go No View ทุกคนนี้ทุกคนนะก็ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วทุกคนนะในส่วนของแอปนี้นะผ่านช่องของ ANC Studio ที่ผ่านมานะครับในส่วนของแอป Go No View นะเป็นแอปเกี่ยวกับการดูวิดีโอนะและก็ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นแอปแล้วก็อันนี้เป็นเว็บไซต์เนาะที่เกี่ยวกับการรับชมวิดีโอเช่นกันนะถ้าใครสนใจแอปไหนนะก็สามารถที่ไป search ที่ช่องของผมแล้วก็ดูวิธีการสมัครวิธีการสร้างรายได้ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้แล้วก็อัปเดตด้วยนะเผื่อว่ามีคนที่ยังไม่เคยโหลดแอปนี้แล้วก็สนใจในส่วนของการหาเงินกับแอปนี้ก็เลยต้องสอนซ้ำนะครับต้องเลยก็เลยต้องสอนให้กับผู้ชมนะที่เป็นผู้ชมใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันสร้างรายได้ยังไงนะครับโอเคในส่วนของอั่งเปานั้นก็น่าจะแจกช่วงท้ายคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำการแจกนะครับในส่วนไม่ใช่แจกเดี๋ยวทำการสอนหาเงินกันเลยนะครับ กดเลยเนาะ ก็นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ Go No View นะครับก็เรานะสมัครเข้ามามันต้องใส่รหัสเชิญนะครับตรงนี้เนาะซึ่งถ้าว่าใครมีรหัสเชิญของเพื่อนนะครับก็ให้เรานับใส่รหัสเชิญของเพื่อนไปก่อนนะครับถ้าหากว่าไม่มีของเพื่อนนะครับก็ค่อยมาใส่ของผมนะครับอ่าของผมก็จะเป็น หกเจ็ดหกสี่หกหนึ่งสี่ นะครับอ่าตรงนี้เนาะก็คุณก็สามารถที่ใส่ได้เลยนะครับใส่ฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับในส่วนนี้เนาะก็ต้องขอบคุณทุกคน มากๆเลยนะครับในส่วนของการใส่รหัสเชิญนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะเมื่อเราสมัครสมาชิกเนาะก็คือจะมีการล็อกอินผ่าน Facebook นะครับในส่วนของการสมัครสมาชิกแล้วก็ผ่านในส่วนของ Gmail นะครับใครสะดวกช่องทางไหนก็ให้สมัครผ่านช่องทางนั้นนะครับตอนนี้ผมก็มียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบแปด บาททุกคนนะ หนึ่งพันแปดสิบแปด บาทนะครับที่ได้สร้างมาในส่วนนี้นะครับก็คือยังไม่ได้ถอนเลยทุกคนในส่วนของตอนนี้นะครับ ถอนล่าสุดหรอถอนล่าสุดก็ประมาณนะครับเดือนสิบเอ็ดนะวันที่แปดนะเดือนสิบเอ็ดจำนวนสี่ร้อยบาทนะครับในส่วนของเดือนสิบสองนี้ก็ยังไม่เคยถอนนะเพราะว่าจะสะสมให้ครบอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับแอปนี้สามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ ห หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ แล้วก็ สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท เก้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เป็นการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ โดยตรง ส่วนใครที่ต้องการถอนเป็น paypal สามารถถอนได้ตั้งแต่ แปด ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ สี่สิบ ดอลลาร์นะครับ การเติมเงินมือถือนะครับ ก็สามารถเติมเงินได้ตั้งแต่ สามร้อย บาท จนถึง ห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับผมนะ แต่ว่าผมแนะนำให้เราถอนเป็น True Money Wallet เพราะว่ามันไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะ มันไม่หักเนาะ ถอน หนึ่งร้อย เข้า หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถอน หนึ่งพัน ก็เข้า หนึ่งพัน นะครับ ในส่วนนี้เนาะ แต่มันไม่มีหรอกให้ถอน หนึ่งพัน มันมีแค่ถอน เก้าร้อย บาทนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ วิธีการที่เราจะหาเงินก็คือเราต้องหาเหรียญนะครับ เหรียญที่เราหามาได้เขาก็จะประมาณการว่าเหรียญที่เรามีอยู่นี้ประมาณได้อยู่กี่บาทนะครับ ซึ่งวิธีการหาวิธีแรกก็อย่างที่ผมบอกว่าเป็นเกี่ยวกับการอ่านนิยายนะ ก่อนหน้าแรกก็คือจะเป็นการอ่านนิยายโดยตรงเลยนะครับ มันจะมีนิยายให้เราอ่านนะผมไม่ว่าจะเป็นนิยายอะไรก็ตามนะที่เราสนใจ เราสนใจเกี่ยวกับหมวดหมู่ไหนเราก็เลือกหมวดหมู่นั้นนะครับ อย่างเช่นผมเลือกเกี่ยวกับ นานเท่าไหร่นายถึงจะรักฉันอันนี้นะครับ อ่าแล้วไม่ก็สุดยอดชายาสายลับนะครับ อ่าก็กดเข้าไปนะครับ กดคำว่าอ่านต่อนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาตรงนี้นะครับ เรากดอ่านนะ เราก็แค่เลื่อนไปเนาะ นี่ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนมันมีตัวจับเวลาแล้วก็มันหมุนไปตรงนี้ทุกคนนะ ถ้าหากว่าตัวจับเวลาตรงนี้ที่เป็นกล่องหีบสมบัตินะ มันจับเวลาแล้วก็หมุนไปจนครบหนึ่งรอบนะครับ เราก็จะได้รับไปหนึ่งหีบสมบัติเพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของหีบสมบัตินี้แหละทุกคนนะที่เรานั้นจะนำไปเปิดแล้วก็ภายในหีบสมบัติก็จะมีในส่วนของ ในส่วนคะแนนนะครับ คะแนนก็จะมาแปลงเป็นเงินบาททุกคนนะตรงนี้เนาะ เราก็ยิ่งเราอ่านเยอะนะครับ เราก็จะมีหีบสมบัติเยอะให้เราเปิดเข้ามานะครับผมนะก็ใครที่เป็นสายอ่านหรือถ้าเราไม่อยากอ่านเราก็เปิดแบบนี้เฉยๆเปิดแช่ไว้เนาะแต่ว่าถ้าหากว่าตอนไหนที่มันหยุดนะมันหยุดเดินตรงนี้นะครับ เราเพียงแค่เลื่อนไปข้างบนแบบนี้นะครับ ระบบก็จะทำการจับเวลาใหม่เหมือนเดิมตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้จบในส่วนของรอบนี้นะครับ แล้วก็เราจะพาจะพาทุกคนนะไปไปดูวิธีการที่เราจะเปิดหีบสมบัตินะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเปิดหีบสมบัตินั้นเราก็จะไปหาหีบสมบัติเพิ่มจากการที่เราไปดูวิดีโอจาก YouTube นะครับ อันนี้ก็ได้มาอีกใบแล้วนะครับ ย้อนกลับมาเลยกดตรงนี้ปั๊บเลย แล้วก็กดโอเคปั๊บนะครับ จากนั้นก็น่าให้เรากดออกต่อ แล้วก็ไปที่คำว่าวิดีโอนะครับ ส่วนวิดีโอก็คือจะมีวิดีโอที่เป็นหมวดหมู่นะ อ่าหมวดหมู่อ่าอันนี้ผมได้รับแต้มฟรีๆอยู่ที่ เก้าสิบสอง เหรียญนะ แล้วก็จะสามารถรับได้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือจากตรงนี้ทุกคนนะ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะครับ อ่าก็ถ้าถึง ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็กดตรงนี้ได้นะครับผมนะ อันนี้คือบัญชี ภาพยนตร์นะเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับอ่ะก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์ แล้วก็ถ้าเราอ่านไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูไปนะครับมันจะมีตัวจับเวลาตรงนี้ทุกคนนะอ่าแล้วก็อ่านไปมันก็จะมีตัวจับเวลาดูซิทุกคนนะมันจับเวลาอยู่ทุกคนนะ เพลงนะอ่าแล้วก็เกมนะก็มีเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของบันเทิงนะครับอ่าก็มีเหมือนกันเนาะเราก็ดูไปแล้วก็ถ้ามันได้ครบนะ มันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบเราก็จะกลายเป็น สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดหีบสมบัติได้ที่เมนูรางวัลนะครับ เมนูรางวัลก็จะมีในส่วนของหีบสมบัตินะครับ หีบสมบัติก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็รอสักครู่แล้วก็กดว่ายอมแพ้ไป แล้วก็นี่คือหีบสมบัติที่เราได้รับมาจากการที่เราอ่านนิยายแล้วก็ดูวิดีโอนะครับ วิธีการเปิดก็กดคำว่าเปิดตรงนี้ปั๊บเลย แล้วก็มันก็จะทำการเปิดให้เรานะ ก็อันนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เหรียญนะครับ ก็กดกากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็เราสามารถเปิดได้ต่อนะครับอ่าจนกว่ามันจะหมดนะ ถ้ามันหมดเราก็ไปหาต่อนะ ในสิ่งที่เราหาได้จากการที่เราอ่านนิยายแล้วก็ดูวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะครับ นอกจากการที่เรานั้นจะหาในส่วนของคะแนนจากการที่เราเปิดหีบสมบัติเราสามารถหาได้จากการที่เราเช็คอินนะ เช็คอินวันนี้รับ เก้าสิบแปด เหรียญนะ แล้วก็จากการทดลองเล่นเกมนะครับ จากการเปิดการแจ้งเตือน จากการที่ทำภารกิจสำเร็จช่วยเพื่อนอันนี้นะครับ แล้วก็จากการดาวน์โหลดแอป สอง ครั้งนะครับ ก็คือตามนี้เลยคะแนนที่เราได้รับมาตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จากการที่เราคลิกดูวิดีโอ สาม ครั้ง ก็รับไปตามนี้นะครับ แล้วก็จากการที่เรารับชมวิดีโอ ห้า ครั้งก็รับไปตามนี้ แล้วก็ชิงโชคมากกว่า สิบสอง ครั้งต่อวันนะครับ ก็รับไปตามนี้ เช็คอินต่อเนื่อง เจ็ด วัน อันนี้ต้องทำให้ครบ เจ็ด วันเนาะ เราถึงจะมารับได้ก็คือ หนึ่ง สัปดาห์เรามารับได้นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ขูดบัตรมากกว่า ยี่สิบ ใบต่อวันนะครับ ก็รับไปตามนี้ แล้วก็ถอยลูกเต๋านะ เจ็ด ครั้งต่อวัน แล้วก็ชิงโชคมากกว่า หก ครั้งต่อวัน แล้วก็ดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็อ่านเพื่อหาเงินนะครับ แล้วก็จับรางวัล แล้วก็บัตรขูดนะ ตามนี้เลยทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการเชิญเพื่อนนะบางคนอยากเชิญเพื่อนหรืออยากโปรโมทแอปพลิเคชันก็เลื่อนเลื่อน banner นี้เนาะ มาสามารถเล่นได้ทุกคนนะ เลื่อนปั๊บเลย ก็กดคำว่า go ไปนะ แล้วก็จะพามาอยู่ที่หน้านี้ เรากดคำว่าเชิญทันที แล้วก็คัดลอกลิงก์หรือจะคัดลอกเป็นเนื้อหาก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เนื้อหาสามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่าเราจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหาอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็น คิว อาร์ code ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อย่าลืมว่าคัดลอกรหัสเชิญนะครับ แล้วก็ส่งไปด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าคนที่เราเชิญนั้นเขาจะได้รู้นะครับว่าเป็นเราเชิญหรือระบบแหละจะได้รู้ว่าเป็นเราแหละที่เชิญเขามานะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็โอเคนะก็ในส่วนของการอัปเดตนะก็มีประมาณนี้ว่าแอปนี้จะจ่ายจริงอยู่ทุกคนนะน่าจะจ่ายจริงอยู่ในส่วนของเดือนธันวาคมเนาะเพราะว่าปกติคือมันมีปัญหาอยู่แล้วในส่วนของแอปนี้นะครับถ้าหากว่ามีปัญหาตอนไหนผมก็จะมาอัปเดตทันทีให้กับท่านผู้ชมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำการแจกโค้ดอังเปากันต่อเลยนะครับ ก่อนจะไปแจกโค้ดอั่งเปาก็ลืมบอกเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครคนไหนที่ยังไม่เคยโหลดแอปนี้และมีความสนใจ ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณก็สามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปหรือที่รายละเอียดคลิปนั่นแหละเนาะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มีรหัสเชิญก็อย่าลืมใส่ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีของเพื่อนก็อย่าลืมนะใส่ของผมด้วย ถ้าหากว่ามีของเพื่อนก็ไปใส่ของเพื่อนให้ก่อนนะครับ ผมนะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดอั่งเปากันต่อเลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะรับโค้ดอั่งเปานะครับ ให้มาที่เว็บไซต์ของ anc gift web app นะครับ ก็ในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ในส่วนของการแจกโค้ดอั่งเปานะครับ ผมก็จะใส่โค้ดตามนี้เนาะให้เราใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับ เอ็ม เอฟ เจ็ดสองสี่ นะ เอ็ม เอฟ เจ็ดสี่สอง ทุกคนนะไม่ใช่สองสี่ทุกคนขออภัยนะครับ เอ็ม เอฟ คือคือเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ เจ็ดสี่สอง ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดคำว่า search ไปนะครับจากนั้นก็นะครับเราก็ถ้าหากว่ารหัสมัน match กันหรือรหัสมันตรงกัน ระบบก็จะพามาที่หน้าของซองอั่งเปา ให้เรานะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราที่เป็นเบอร์ True Money Wallet แล้วก็ให้เรานะครับกดตกลงไปแล้วก็เลือกซองอั่งเปาได้เลยนะครับรายละเอียดนะซองอั่งเปาผมแจกไว้ หนึ่งร้อย บาทก็คนละ หนึ่ง บาทตรงนี้นะครับ ผมนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ